อนุโมทนาบุญกุศลด้วยไปยังคุณกิตติมาคล้ายสุวรรณ คุณอภิสดาแจ่มครุฑและครอบครัว คล้ายสุวรรณนะครับและครอบครัวอภิสดาครอบครัวกิตติยา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นะครับคุณอภิสดาแจ่มครุฑคุณกิตติมาคล้ายสุวรรณหนึ่งร้อยบาท คุณโสภาวันกับ คุณโสภาวัน
มาดูดิลูก ขึ้นเลยอ่ะ
พระรามอนนะครับแล้วก็คุณนันทพัฒน์
มันขึ้นเลยอ่ะ
พาระพารานนะครับพระลาน คุณพีรพล ประดิษฐ์นนท์ นางสาวพรพัฒน์เจริญสุขอุทิศเจ้ากรรมนายเวรและก็คุณแม่เสวย สำนักนะครับอีกหนึ่งร้อยบาทประกาศรายชื่อผิดพลาดท่านแจ้งเพิ่มเติมเลยนะครับท่านแจ้งเพิ่มเติมเลยคุณโสภาวัน พระลากรนะครับคุณนันทพัฒน์พระลากร แล้วก็คุณพีรพล ประดุจ แทนนะครับแล้วก็นางสาวพรพัฒน์เจริญสุขอนุโมทนาบุญด้วยในครั้งนี้ นะครับแล้วก็มีคุณกูล เฮงประเสริฐ คุณชัยกรเฮงประเสริฐและครอบครัว นางสาวจารุวรรณชัยรัตน์และครอบครัวอีกหนึ่งร้อยบาท คุณกูลเฮงประเสริฐคุณชัยกรเฮงประเสริฐและครอบครัว นางสาวจารุวรรณชัยรัตน์และครอบครัวหนึ่งร้อยบาทนี่นะครับได้ หลวงพระสังฆจายมหาราชไปบูชาแล้ว ขออนุญาตย้ายที่นะครับเพราะว่าจะได้ประโยชน์ในการเปิดนะครับ แต่กระเบื้องของท่านก็อยู่ด้านหลังนะครับอยู่ด้านหลัง นะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็จะนำไปมุง หลังคาศาลาหลังใหญ่ อันนี้เป็นศาลาจำลองครับศาลาจำลอง ครับแขวนเลยครับท่านมุงหลังคาเลยครับให้ท่านได้ มุงหลังคาร่วมกัน มุงอ่า แขวนเลยครับหนึ่งหนึ่งไม่เป็นไรเดี๋ยวจับ
อยู่ตรงนี้ที่เดียวที่นี่ที่เดียว
จับได้ครับจับเลย โอเค
เนี่ยนี่ที่เดียวเลย
อนุโมทนาบุญไปยังนางสาวชวีวัน กันบุญเติม เด็กหญิงกาญจนา น้อยจนา เด็กชายพัฒวินน้อยจนา คุณจีรศักดิ์ปานมูล อุทิศให้กับคุณอัมพรตันบุญเติม คุณชุมพล ตันบุญเติม คุณผิว นะครับจิ๋วรักษาแล้วก็คุณอาบจิ๋วรักษาอีกหนึ่งร้อยบาทนะก็นำโดยคุณชวีวันตันบุญเติมนั่นเอง นะครับคุณชวีวันตันบุญเติมเป็นตัวแทนของครอบครัว ได้มาร่วมทำบุญใหญ่ สร้างศาลาหลังใหญ่ ถวายวัดสาขานะครับจังหวัดสมุทรปราการแล้วก็ได้รับของที่ระลึก ไว้บู ชาด้วยเป็นพระสังกัจจาย มหาราชท่ายืน
ฝาก แม่เด้อ
ซ้ายขวาของท่านถือถุงเงินถุงทองนี่เป็นสิริมงคลอย่างยิ่งอยู่ใน